สุขสวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่าน สำหรับในตอนนี้ แกะดำคัมภีร์ชีวิต ก็จะ มา เล่าเรื่องราวที่ ถือว่าใกล้ตัวนะ ใกล้ตัวท่านผู้ฟัง แบบเป็นสาระ เป็นสาระก็หมายถึงว่า มีที่มาที่ไป ซึ่ง แน่นอนละ ถ้าเราแยกไม่ออก เราก็จะเหมารวม ว่า อะไรเป็นอะไร หลายๆคนก็ ใช้คำว่าลบหลู่ก็มี เย้ยหยันก็มี ทั้งที่ ไม่รู้ที่มาที่ไป อย่างลึกซึ้ง ก็เป็นภัยกับตัวเอง เช่น การดำเนินชีวิต ก็จะเป็นภัยกับตัวเองพอสมควร ส่วนจะเป็นภัยอย่างไรนั้น ในตอนนี้แกะดำจะมาแยกสองเรื่อง ให้ท่านผู้ฟังได้ฟังพอที่จะ ลองมองไปรอบๆว่า ท่านผู้ฟัง อยู่ใกล้สิ่งเหล่านี้หรือเปล่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่อยู่ใกล้ กับประเทศที่มีเรื่องของ คุณไสยเวทมนต์ ประกอบกับ พื้นฐานแต่โบราณโบราณ ก็จะมีเรื่องของความเชื่อ เรื่องความลี้ลับ ซ่อนเร้น อะไรทำนองนี้ จะเห็นได้จากคำว่าผี เป็นที่นิยมมากในการ รับฟังไม่ว่าจะเป็นหนังสือการ์ตูน เรื่องผี หรือจะเป็น รายการที่เล่าเรื่องผี หรือแม้แต่กระทั่งแอนิเมชันต่างๆที่พูดถึงเรื่องผี เป็นเรื่องเป็นราว บ้างก็นำเรื่องจริง มาตีแผ่ บ้างก็แต่งขึ้นมา หรือบ้างก็ผสมทั้งสองอย่าง สำหรับคลิปนี้แกะดำ จะมาแยก แยกความหมายของทั้งสองอย่างออกจากกัน เพื่อให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจ หรือได้ พิจารณาว่า ตนเองนั้น อยู่ใกล้กับอะไร ในประเด็นวันนี้ที่แกะดำจะเล่า ก็จะเป็นเรื่องของตาม ชื่อที่ท่านเห็น ในป้ายหรือในปกของ คลิปนั่นแหละท่านผู้ฟัง นั่นก็คือเรื่องของ ไสยศาสตร์และไสยเวท ถามว่าไสยศาสตร์และไสยเวทเนี่ย มันเป็นอันเดียวกันหรือไม่ คำตอบก็คือไม่ ไม่ในที่นี้ก็คือ ไม่และก็เป็นคนละเรื่องด้วยนะท่านผู้ฟัง ไม่ใช่ไม่แบบว่าใกล้เคียงกันไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ แบบคนละโลกและคนละเรื่องเลย ท่านผู้ฟัง ทำไมแกะดำถึงได้ พูดอย่างนั้น เรามาดูความหมายของไสยศาสตร์ก่อน คำว่าไสยศาสตร์ ศาสตร์แปลว่าพิธี หรือเคล็ดลับ เคล็ดลับวิธี เชื่อเถอะท่านผู้ฟัง เขาไม่สอนกันง่ายๆ และผู้ที่มีไสยศาสตร์จริงๆ มีวิชาไสยศาสตร์จริงๆ เขาไม่เล่าสู่ใครฟัง และเขาไม่สอน หรือ เขาไม่ให้ใครรู้ด้วยซ้ำไปว่าเขามีเคล็ดลับอะไร ซึ่งในส่วนนี้เนี่ย ก็จะเป็นที่มาของการคลำ คลำเนี่ยเป็นภาษาอีสาน เรียกว่าเว้นเฉพาะ เว้นของที่แพ้ ก็คือ ของพวกนี้มันจะมีตัวแก้กัน มันจะมีของแก้กันอยู่ ฉะนั้นเขาก็ต้องกันตัวเอง เมื่อเขาเรียนหรือเขามีศาสตร์ต่างๆ เขาก็ต้องมีวิธีป้องกันตัวเอง เราเรียกไสยศาสตร์นี้ว่าของ คำว่าของเนี่ยเป็นภาษาที่เราใช้กับจอมขมังเวท หรือไสยศาสตร์นั่นแหละท่านผู้ฟัง แต่นี้ ในส่วนของไสยเวทล่ะ ไสยเวทนั้นเป็นวิชาเป็นคาถาอาคม ซึ่ง จะไม่เหมือนกับไสยศาสตร์ เพราะว่า วิชาคาถาอาคมเนี่ย มันจะเกี่ยวข้องกับการ กำหนดจิต การฝึกฝนโดยเฉพาะเรื่องของ พลังงานจิต ถ้าอย่างเราที่รู้จักกันในสาย นักเล่นแร่แปรธาตุก็คือ พื้นฐานเลยก็คือกสิณ แกดำอธิบายคำว่ากสิณให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจก่อน กสิณเนี่ย หลายคนบอกว่าคือการเพ่ง จริงๆแล้วกสิณแปลว่า ทั้งหมด กสิณเนี่ยนะแปลว่าทั้งหมดโดยบริสุทธิ์ นี่คือกสิณนะ ส่วนเราจะมองเห็นอะไรจะพิจารณาพิจารณาอะไรจะกำหนดอะไรทั้งหมดเนี่ย โดยบริสุทธิ์ แบบไหนนี่ ก็แล้วแต่ จะเห็นว่า กสิณเนี่ยจะเป็น ส่วนหนึ่งของ กรรมฐานสี่สิบกองด้วยก็คือเป็นกสิณสิบ สิบอย่างไรอย่าเพิ่งรู้เลยท่านผู้ฟัง แต่ว่าตัวกสิณตัวนี้มันคือการกำหนดมันเป็นพลังจิตซึ่ง ไม่ได้หมายความว่าในประเทศไทยหรือศาสนาพุทธจะมี มีทุกๆศาสนา ผู้นำลัทธิทั้งหลายต้องมีกสิณ แต่เขาจะเรียกกสิณว่าเป็นอย่างไรนั้นไม่รู้แต่ความหมายอันแท้จริงของคำว่ากสิณคือทั้งหมดโดยบริสุทธิ์ นะ เช่นถ้าน้ำก็น้ำทั้งหมดโดยบริสุทธิ์ดินดินทั้งหมดโดยบริสุทธิ์ ลมลมทั้งหมดโดยบริสุทธิ์ไฟไฟทั้งหมดโดยบริสุทธิ์ แต่ว่าเราก็ให้ความหมายว่าคือการเพ่งบอกไม่ใช่ กสิณแปลว่าทั้งหมดโดยบริสุทธิ์ ไสยเวทก็คือการใช้ คำกำกับที่มีความหมาย แล้วมากำหนดจิตลงไปในลักษณะของ การบริกรรม แล้วก็เพ่งจิตให้มันมีพลัง เพ่งใส่อะไรใส่ดินทั้งหมดโดยบริสุทธิ์ใส่น้ำทั้งหมดโดยบริสุทธิ์ ใส่พลังงานทั้งหลาย แต่ต้องโดยบริสุทธิ์ อันนี้เรียกว่าไสยเวท ส่วนไสยศาสตร์นั้นเป็นเคล็ดลับ เป็น วิธีการจัดเตรียม เป็นสิ่งที่ มันมีชนะกันแพ้กัน ในส่วนไสยศาสตร์เราเรียกว่าของ แต่ในส่วนของไสยเวท เราเรียกว่ามนต์ มนต์คาถา แต่นี่มนต์คาถาเมื่อเรียนแล้วสำเร็จแล้วเนี่ย ก็จะอยู่ที่ว่านำมาใช้กับอะไร ถ้านำมาใช้ในส่วนที่เป็นอกุศล เราเรียกว่ามนต์ดำ ถ้าเกิด นำมาใช้ในส่วนที่เป็นกุศล ก็เรียกว่ามนต์เฉยๆอันเดียวกันเพียงแต่ว่าจะใช้แล้วกำหนดให้เป็นอย่างไร ถามว่าทั้งสองอย่างนี้นี่ มีจริงๆใช่ไหมแกะดำมี เพราะ หนึ่งในนั้นก็คือพญาเจ้าชายฟ้าระงึม ตีเมืองต่างๆในสมัยนู้นเมื่อพันกว่าปี ก็ใช้ทั้งไสยศาสตร์ และไสยเวท คือมีทั้งเคล็ดลับมีทั้งมนต์คาถากำกับวิญญาณได้ด้วย และเขาก็เป็น ผู้ที่นำเรื่องราวของผีโพง ผีปอบผีพราย ผีอะไรต่อมีผีอะไรเยอะแยะมากมาย เข้ามาให้พวกเราได้เล่าให้กันฟังได้เผชิญอยู่ เหล่านี้เป็นต้น แกะดำทำคลิปเหล่านี้ขึ้นมาเพื่ออะไร นำคลิปเหล่านี้ขึ้นมาเพราะว่าก็มี ญาติธรรมสหธรรมิกะของแกะดำเอง ผู้อยู่ใกล้ชิด เขาจะได้รู้ว่าเวลาเราอยู่ในสังคมย่านความถี่นี้ มันมีเหล่านี้อยู่ด้วย ถามว่า แล้วเราจะสังเกตได้อย่างไรว่านี่คือไสยศาสตร์หรือนี่คือไสยเวท ไสยศาสตร์พลังงานที่เกิดขึ้นจริงๆคือ มันมีสิ่งที่เรามองไม่เห็นเช่น วิญญาณ วิญญาณแบบไหนนั้นแกะดำไม่ขยายความ ก็ท่านที่เข้ามารับฟังถ้ายังไม่กดติดตามถ้าอยากรู้ก็ไม่ต้องกดก็ได้หรอกถ้าอยากรู้ก็ค่อยกลับมาดูใหม่เพราะว่าแกะดำ ต้องบอกท่านผู้ฟังเลยว่า อยากให้มีคนติดตามเยอะๆไหม ก็ไม่นะ แต่อยากให้คนที่ฟังเนี่ยได้ประโยชน์เยอะๆใช่ เพราะอะไรเพราะว่า บันทึกเอาไว้มันเป็นประโยชน์จริงๆ แต่เพียงแต่ว่าเราใช้หลักของกาลามสูตรก็คือว่า ใช้หลักไม่เชื่อแต่ให้พิจารณา ก็ไม่ได้หมายถึงพวกท่านฟังเสร็จจะเชื่อก็อย่างที่พูดในคลิปหลายๆคลิป แต่อยากให้พิจารณาด้วยหลักสติปัญญาของพวกท่านนั่นแหละใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ดังนั้นในคลิปนี้แกดำอธิบายคำว่าไสยศาสตร์และไสยเวทให้ท่านฟังแต่พอเหมาะพอสมควร ก่อนจะจบ ยกตัวอย่างให้ท่านฟังง่ายๆถ้าไสยศาสตร์ ให้รู้ว่า จอมขมังเวทเขาจะเรียกว่าของ ไม่ได้มีเยอะแยะไม่ได้มีการสอนกัน คนที่จะรู้และชำนาญในไสยศาสตร์ต้องเหมือนกับนักวิทยาศาสตร์คือต้องทดลอง เขาจะต้องมีอุปกรณ์มีเครื่องไม้เครื่องมือ เอาเป็นว่าเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านั้นอุปกรณ์เหล่านั้นเยอะแยะมากมายยากจะอธิบายไม่ว่าจะเป็นดินเจ็ดป่าช้า ของอุบาททั้งหลายเรื่องราวต่างๆเคล็ดลับเหล่านี้เขาไม่สอนกัน แต่ส่วนไสยเวทเนี่ยก็สอนอยู่ สอนแต่ว่าก็ไม่ได้หมายถึงสอนแล้วคนถูกสอนจะใช้ได้เพราะหัวใจของการใช้ไสยเวทมนต์คาถามันคือกสิณ และก็เป็นที่มาของวิชาทั้งแปด เป็นอิทธิฤทธิ์มากมายก่ายกอง และไม่ได้อยู่ในประเทศไทยประเทศเดียว ไม่ได้อยู่ในศาสนาใดศาสนาหนึ่งอยู่กับทุกทุกศาสนา ถ้าหากเราโดนของ เกิดอะไรขึ้นแกะดำคือโดนไสยศาสตร์ ไสยศาสตร์นั้นมันเหมือนคำสั่ง คำสั่งว่า ให้ไปฆ่าไอ้นี่นะสมมติว่าไสยศาสตร์นะ สั่งวิญญาณหรือสั่งพลังงานอะไรสักอย่างให้ไปฆ่าหมอเนี่ย นั่นหมายถึงว่าวิญญาณที่ไปจะไม่มีสิทธิ์กลับมาถ้าไอ้หมอนั้นไม่ตาย จะนานเท่าไหร่ไม่รู้ จะนานเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าที่รู้คือกลับมาไม่ได้ ต้องให้หมอนั่นตายหรือให้ไปล้างผลาญไอ้ครอบครัวนี้ให้ชิบหายเลยนะอย่าให้มันมีกิน นั่นหมายถึงว่าให้ไปสิงสู่อยู่ที่นั่นตลอดมันเป็นเงาชีวิตเขาไปเลย นี่เขาเรียกว่าโดนของ หรืออีกมากมายก่ายกองที่เป็นการปรุงแต่งมันเป็นศาสตร์ฉะนั้นการที่จะเรียนศาสตร์เหล่านี้หลายคนก็จะต้องเดินทางไปยังประเทศเขมร ไปหาครูบาอาจารย์เก่าๆต้องบอกก่อนท่าน คนที่เขามีเป็นครูบาอาจารย์ไสยศาสตร์ เขาไม่ขี้คุยนะเขาไม่พูดเขายิ้มยิ้ม หรือเขาไม่ให้ใครรู้ด้วยซ้ำไป แต่คนที่ไม่รู้อะไรเนี่ยจะพูดยกตัวเองเยอะก็ลองตรึกตรองดูแล้วกันว่าถ้าหากท่าน ไม่รู้ว่า หลังความตายเป็นอย่างไร แม้กับความฝันตัวเองยังต้องให้คนอื่นแปลอยู่อย่าเพิ่งไปท้าอย่าเพิ่งไปดูถูกเพราะไสยศาสตร์มันเป็น ที่มาของคำว่า พยาบาทผูกโกรธจองเวรนั่นเองฉะนั้น ผู้ใดก็ตามที่ทำเกี่ยวกับไสยศาสตร์หรือโดนไสยศาสตร์ให้รู้ว่า เขาจะไปแบบลักษณะจองเวรไปเฝ้าอย่างนั้นเลยส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปแกดำจะมาไขมาเล่าผสม ใช้คำว่าผสมก็คือผสมเอาไว้เพื่ออะไรเพื่อให้ท่านผู้ฟังได้คิดนั่นแหละ จริงหรือเปล่าไม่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 ยืนยัน ไม่ใช่ใช่ไหมก็คิดเอาจริงไหมไม่ยืนยันไม่ใช่ใช่ไหมก็คิดเอานั่นคือแกะดำคัมภีร์ชีวิต